สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัย นำเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึก วาระครบรอบ 90 ปีกรมทางหลวงนะครับ 90 ปีกรมทางหลวง ซึ่งออกเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปีพ.ศ. 2545 นะครับ อายุเหรียญก็ 20 ปีแล้วนะครับ สำหรับด้านหน้าเหรียญก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของเรานะครับ ด้านหลังเป็นตาของกรมทางหลวงนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับเชิญชวนเก็บสะสมเหรียญด้วยกันครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ